สวัสดีครับพบกับครัวคุณวิรัตอีกแล้วนะครับวันนี้จะมีแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นพร้อมกับไข่เจียวใส่ไปด้วยเครื่องแน่นๆเดี๋ยวไปรับชม ดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม ไปกันเลย เรานำหมูสับที่สับไปแล้วอันนี้เป็นหมูสับจริงๆนะไม่ใช่หมูบดนะเอามาปรุงเครื่องก่อน ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเลย1ช้อน ครึ่ง ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนนะครับ เราจะมานวด หมูสับกัน ตามด้วยสามเกลอหรือสามเซียนรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยขาวนะครับเอามาโขลกรวมกัน วันนี้พ่อขออนุญาตใช้มือเปล่านะไม่มีถุงมือ ไม่ว่ากันนะ นวดเขาให้เข้ากันเลยนะ นี่ ทุบทุบทุบเด้งๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาวุ้นเส้นมาใส่นะ วุ้นเส้นนี้เราก็หั่น ให้มันหั่นของให้เขามันสั้นลงอ่ะ มันจะได้คลุกเคล้าผสมกันได้ง่าย เดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆ เอาขนาดพอดิบพอดีนะ หรือใครชอบใหญ่ก็ปั้นใหญ่ๆเลยก็ได้ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันครับ เราก็ นำกระเทียมอันนี้เป็นกระเทียมไทยนะเราก็เจียวเหลืองให้ได้ลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาทำไข่เจียว วันนี้พ่อใช้ไข่2ใบนะ ปรุงซอสฝาเขียวนิดหน่อย แล้วเราก็จะเอาไปเจียวกัน ใช้น้ำมันเก่าที่เราเจียวกระเทียมเนี่ยแหละ ทอดไข่ลงไปเลย กลิ่นมันจะหอมมากเลย เมนูนี้คล่องคอ บอกเลยสดร้อนๆ ขออนุญาตนะ หั่นแบบนี้เลยเขียงอาจจะไม่สวย จากนั้น ใส่น้ำมันลงไปในหม้อนิดหน่อยเราจะเอาสามเกลอมาผัด ผัดให้หอมก่อนแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป ใช้น้ำประมาณ1 ลิตรครึ่งนะ จากนั้นเราก็เอาแครอทลงไปใส่ ตามด้วยซุปก้อน เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวพ่อจะลงไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวไปดูกันได้ที่เราเอาแครอทลงไปก่อนอ่ะเพราะว่าแครอทมันสุกยากเราต้องเอาลงไป ต้มก่อนนะครับผม ตามด้วยหมูที่เราปั้นไว้ ถ้าหมูสุกแล้วหมูมันจะลอยขึ้นมานะ จากนั้นจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยไม่ต้องปรุงเยอะนะอันนี้พ่อใส่ เห็ดหูหนูแล้วก็ผักกาดขาวลงไป ส่วนผสมที่เราปรุงไว้เรียบร้อยจากเนื้อหมูจาก ซุปก้อนเนี่ยมันกลมกล่อมอยู่แล้วไม่ต้องปรุงมาก ตามด้วยใบคื่นช่าย ต้นหอม แล้วก็ไข่ที่เราเตรียมไว้ โอ้โหแน่นมาก พอมีสาหร่ายอีก ใส่สาหร่ายลงไป ผักชี พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับเมนูนี้โอ้โห เต็มชามเดี๋ยวเราก็จะมาโรยกระเทียมเจียวหอมๆกันเลย เอาล่ะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามพ่อด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและเมนูดีๆแบบนี้อีกแล้วนะ ไปก่อนนะครับผม